สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้แอดมี เลือดร้อย1ฝูงเล็กๆฮะ5ตัวพี่น้องครับ นะครับ วันนี้บอกขายยกคอกเหมาฝูงครับผม5ตัวนี้นะครับ แบ่งเป็นเพศเมีย3ตัวครับผมแล้วก็เพศผู้2ตัวมีพ่อพันธุ์ตัวใหญ่คุมฝูง1ตัว แล้วก็เพศผู้เล็ก1ตัวครับ ส่วนเพศเมียเนี่ยแม่บล็อก2ตัวแล้วก็เพิ่งเกิด1ตัวทุกตัว มีใบเพชรมีใบพันธุกรรมยกเว้นตัวที่เพิ่งเกิดนะครับยังไม่ได้จดยังไม่ได้แจ้งนะครับ พิกัดวัวอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีพี่น้องครับเบอร์โทรติดต่อช่องทางการติดต่อ ขึ้นให้ตรงหน้าจอเรียบร้อยแล้วครับผม ราคาขายครับ เลือดร้อย5ตัวนะฮะ ทุกตัวที่เป็นตัวใหญ่นะครับมีใบเพชรมีใบพันธุกรรมเรียบร้อยเนี่ยฮะที่ท่านเห็นอยู่ในเฟรมเนี้ยนะครับ5ตัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ดูตัวเล็ก ที่เพิ่งคลอดได้ประมาณ <coughs> 10 วันเนี่ยนะเดี๋ยวให้ดู ราคาขายครับผม 220,000 บาทพี่น้องครับถัวเฉลี่ยแล้ว 40,000 นิดๆต่อตัวโดยเฉพาะตัวที่1ที่ผมกำลังจะพาท่านดูเนี่ยนะครับ ราคาขาย 220,000 บาทเป็นราคาขายเลยนะฮะนะครับเป็นราคาขายเลยนะครับ ถ้าท่านถูกอกถูกใจเนี่ยมัดจำ 30% ครับผมส่วนที่เหลือ จ่ายวันที่ รถมาขึ้นวัวนะครับ พูดจาภาษาวัวรีวิววัวไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับผมนะฮะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ราคานี้ งดต่อรองนะครับผมราคานี้งดต่อรองเอาละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปดู วัวแต่ละตัวกันครับ พี่น้องครับผมให้ดูพ่อพันธุ์ตัวนี้ก่อนเลยนะฮะมีใบเพชรนะครับ ชื่อมิสเตอร์แมกกานะครับเป็นลูกของ SK421 สายพันธุกรรมของ SK นะฮะ ของป๋าสุเนี่ยยังไงเชื่อถือได้แน่นอนครับมีใบเพชรมีใบพันธุกรรมนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูครับตอนนี้ผมอยู่นอกรั้วนะครับให้ดูแม่นี้ก่อนนี่นะครับนี่ก็คือเป็นสาวลูกแรกนะครับ มีใบเพชรใบพันธุกรรมเหมือนกันนะครับเป็นลูกของ เดี๋ยวขออภัยนะฮะ เป็นแม่เลี้ยงลูกนะครับเพิ่งเกิดนะฮะ เป็นลูกเนี่ยเป็นเพศเมียตัวเขาเองเนี่ยให้ลูกตัวแรกนะครับส่วนสูงประมาณ140นะครับบวกลบฮะ ส่วนสูงประมาณ140บวกลบ นี่ครับ ก่อนที่จะให้ดูลูกผมให้ดู เนื้อดูตัวใกล้ๆเนี่ยนะฮะเป็นวัวหญ้า นะครับเป็นวัวหญ้าเลยเลี้ยงปล่อยทุ่งเลยนะครับเลือดร้อยปล่อยทุ่งปล่อยฝูงปล่อยแปลง นะฮะเนี่ยนะครับ ดูครับ เนื้อหนังเนื้อตัวเป็นแบบนี้เนื่องจากว่าเพิ่งคลอดลูกนะฮะก็อาจจะ ดู ซุบๆหน่อยแต่ก็ไม่น่าเกลียดนะครับถือว่าสวยนะฮะดูลูกของเขาก่อนนะฮะก่อนที่เขาจะเดินหนีนี่นะครับพี่น้องครับ ลูกสาวครับผมอายุประมาณน่าจะไม่ถึง2อาทิตย์นะครับนี่ฮะเหลี่ยมดีทรงตัวดีเลยลูกของเจ้ามิสเตอร์แมกกาก็คือพ่อพันธุ์ตัวนู้นนะครับ พ่อพันธุ์ใหญ่ ตัวนู้นเนี่ยสูงประมาณน่าจะเกือบเกือบ160นะครับแล้วก็ น้ำหนักตัวเนี่ยประมาณสัก700บวกเลยนะครับเพราะว่า วัวมันหนานะฮะวัวมันหนาเส้นหลังของพ่อพันธุ์เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะฮะ ดูครับถ้าเกิดอยากจะแบ่งแต่พ่อพันธุ์เนี่ยราคาขายคือ 90,000 บาทครับผมถ้าตีพ่อพันธุ์ 90,000 และที่เหลือเนี่ยนะครับ ดูครับ ที่เหลือเนี่ย4ตัวเนี่ย เหลือแค่ แสนนิดๆครับผม นะฮะ เหลือแค่แสนนิดๆรวมกันเนี่ย 220,000 พี่น้องครับราคาขาย นะฮะแล้วก็มาดูคู่ แม่ลูกคู่สุดท้ายนะครับโลโก้ฟาร์มก็คือ N3 นะครับที่มาที่ไปของ N3 ก็คือเป็น นามสกุลของเจ้าของฟาร์มนะครับซึ่งมีตัว N ทั้งหมด3ตัวเลยก็ต้องใช้ N3 เลยนะฮะหมายเลข33ทุกตัวมีใบเพชรมีใบพันธุกรรมตัวนี้สูงประมาณ100เกือบเกือบ150ได้ครับตัวนี้ เนี่ยนะฮะสูงเกือบเกือบ150ได้แต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่ได้ทำเขานะครับแต่ว่ายืนยันมีใบเพชรมีใบพันธุกรรมครับ แล้วก็ ที่สำคัญคือตัวนี้ ตั้งท้องเรียบร้อยครับนะฮะ ตั้งท้องเรียบร้อยนะครับ คือวัวที่นี่เนี่ย ลูกได้2เดือนเป็นสัตว์แล้ว แล้วก็ใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงตัวเมื่อสักครู่เนี่ยขึ้นทับแล้วก็ติดแล้วด้วยนะครับติดแล้วเรียบร้อย ลูกตัวล่าสุดของเขาคือตัวผู้ตัวนั้นครับนั่นนะฮะ ดูครับ เนี่ย ลูกของเขาได้ประมาณสัก 5-6 เดือนแม่เนี่ยท้องแล้วเรียบร้อยครับผม ถ้าท้องก็น่าจะประมาณสัก2เดือนประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าเจ้าของวัวบอกว่าท้องเรียบร้อยประกันท้องตรวจท้องได้เลยนะครับตรวจท้องได้เลยเพราะว่าพ่อพันธุ์ตัวนี้โป้งเดียวติดโป้งเดียวติดครับผมนะฮะและวัวที่นี่ไม่เคยผสมเทียมไม่เคยโดนล้วงเพราะฉะนั้นแล้วภายในคุณลุงบอกว่าดีเยี่ยมครับขึ้นทีเดียวติดขึ้นทีเดียวติดเลยนะฮะ เนี่ยนะครับ 220,000 บาทครับผมเลือดร้อย5ตัว <coughs> เพศผู้2เพศเมีย3ตั้งท้อง1นะฮะ นี่ครับตัวนี้ครับผม ไซส์ใหญ่นะฮะตัวนี้นะครับ <coughs> เกือบ150นู่นนะครับ นั่นนะครับเดินไปตรงนู้นคู่กัน นั่นนะฮะ แล้วก็นอนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมพาดูพ่องัวอีกสักนิดนึงครับเมื่อกี้ได้ดูแป๊บเดียวนะฮะไปดูกันครับ พี่น้องครับดูชัดๆดูใกล้ๆลูกชาย SK421 มีใบเพชรมีใบพันธุกรรมอายุประมาณสัก3ปีนะครับอายุประมาณ3ปีเดี๋ยวใบเพชรผมขึ้นให้ตรงหน้าจอท่าเดินไม่มีปัญหาครับทับแม่นทับจริง แล้วก็โป่งเดียวติดทุกตัวเลยวัวที่นี่2เดือนคลอดลูกเป็นสัตว์ทันทีไม่เกิน3เดือนขึ้นทับติดขึ้นทับติดนี่คือข้อดีของการใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงนะฮะ เป็นข้อดีของการใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงตัวนี้เม็ดสี ที่หลายๆคนตามหาเลยนะครับตัวนี้นะฮะก็คือส่วนหน้าเนี่ยดำ ส่วนกลางสีน้ำตาลส่วนท้ายดำนะครับนี่คือเม็ดสีที่หลายๆท่านตามหาเหลือเกินนะฮะพ่อพันธุ์คุมฝูงวันนี้ถ้าไม่อยากพลาดแล้วก็ แนะนำตัวนี้เลยครับผมนะฮะแนะนำตัวนี้เลยส่วนหน้าเนี่ยมันย้อนแสงไม่รู้ว่าจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับนี่ฮะ ดูครับ นี่นะครับ คลิปโบ๊ทคลิปดำไข่ดำครับผม ใบหน้ากะโหลกยังรอเลยฮะ และวัวไม่มีอาการดุร้ายอะไรเลยครับพี่น้องครับจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างก็คือตะโหนกที่ตั้งตรงดีเหลือเกินครับผมเนี่ยนะฮะถ้าราคาแยกตัวนี้คือ 90,000 บาทครับซื้อรวมดีกว่าพี่น้องครับนะฮะซื้อรวม5ตัวได้5ตัวเนี่ย 220,000 บาทครับผมได้5ตัวแถมแม่ท้อง1ตัวแม่ลูกเพศเมีย1คู่แล้วก็ผู้เล็กอีก1ตัวครับผม โทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นค้างไว้ให้ตรงหน้าจอได้เลยครับ ส่วนสูง มี155บวกเกือบ160ครับตัวนี้ เนี่ยแหละครับผมเอาละครับพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัววันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ